Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผม โอเคครับผม วันนี้นี่ครับผมเราก็มาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผม ก็วันนี้นะฮะผมจะมาเปิดตัว ไอ ดี ใหม่นะครับผมซึ่งเป็น Take Over มานะครับผมเป็น ไอ ดี ที่มีแต่มหาเทพเจ้าทั้งนั้นเลยนะครับผมเซิร์ฟนั้นนะฮะผมก็อยากจะบอกว่าผมไป Take Over มาแล้วเรียบร้อยนะฮะก็เป็นน้องๆนะครับผมท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับผมก็อยากให้ผมไปเล่นกับอ่าคุณกายหงิดนะครับผมอ่าผมก็จัดให้นะผมไปหา ไอ ดี มาจนได้เลยนะครับผมเอ้ย อ๋ออันนี้มันเป็น ไอ ดี หลักนะครับผมอ่าไม่ต้องตกใจนะครับผมผมเอา ไอ ดี หลักมาเพื่ออะไรผมจะมาเปิดของทองก่อนนะครับผมในเริ่มแรกนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยตัดไปที่ ไอ ดี เซิร์ฟ สิบสอง นะครับผมว่า ไอ ดี มันขนาดไหนพลังรวมพลังลบมันจะขนาดไหนนะครับผมไปฮะ มาโอ้โหของรอให้เราผสานเยอะแยะมากมายเลยนะผมก็เป็นการสะสมมาจากด่านตะขาบนะครับผมบอสตะขาบบ้างเติมบ้างอะไรบ้างนะครับผมได้มาประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มจากของม่วงกันก่อนกันแล้วกันครับผม ปั๊บคุยเซตป่าเถื่อนครับผมไม่ดีเท่าไหร่ฮะไปกันต่อครับ ปั๊บโอ้โหป่าเถื่อนอีกแล้วครับผมโอ้โห option ที่ตามหากันมานานทุยไม่ใช่นะครับผม option ที่กากสุดๆเลยนะครับผมทำไมมันถึงกากน่ะเหรอ option ป้องกันนะครับผมเวลาเราไปใส่ตัวละครเนี่ยพลังลบมันจะไม่เพิ่มนะครับผมบางทีมันจะลดลงด้วยซ้ำนะฮะปั๊บโอ้โหลองสังเกตดูได้นะฮะถ้าเกิดเราใส่อ่าอุปกรณ์ที่มี option ป้องกันมาด้วยอ่ะพลังลบมันจะไม่ขึ้นนะฮะไปครับผม ไปต่อที่การ์ด buff นะครับผมมาดูว่าเราจะเกลือหรือเปล่านะฮะ ปั๊บ เอามาทำไม การ์ด buff ระดับ B โอ้ my god แล้วเรามาลุ้นที่ option ฮะ ผมว่าป้องกันชัวร์ครับผม นั่นไงโอ้โหสุดยอด โอเคครับผมเหลืออีกอันนึงนะครับผมสำหรับการ์ด buff นะขอเป็นเอ่อการ์ด buff ต่อสู้นะครับผมมา ปั๊บโอ้โหการ์ด buff ขั้นศูนย์เฮ้ยอันนี้ผมจะไปใส่บีทคิงได้นะครับผม อนาคตเนี่ย เราเอาไปใส่ยุงล่างสองได้นะครับผมแล้วเราก็ต้องมาลุ้น option กันอีกทีนะครับผม โอ้เทพเจ้า OnePunchman โปรดจงช่วย LUNGYUT ด้วยปั๊บโอ้โหเพิ่มโจมตีครับผมเป็น option ที่ LUNGYUT ตามหาครับผมโอ้โห LUNGYUT จะปั้นบีทคิงอีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็เอา การ์ด buff อันนี้ไปยัดให้บีทคิงครับผม มาต่อไปเป็นของทองครับผม ปั๊บ มาโอ้โหป่าเถื่อนมันเยอะแล้วฮะป่าเถื่อนเยอะจัดๆเลยงั้นขอออฟโจมตีแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์กันแล้วกันครับโอ้โหโจมตี เอช พี ครับผม โอ้ยอยากได้เซตนักดาบอ่าช่องหมวกครับผมผมอยากได้เซตนักดาบช่องหมวกครับผม ปั๊บโอ้โหป่าเถื่อนอีกแล้วโอ้ my god โอ้โหโจมตีแต่ไม่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ฮะโอ้ยอะไรกันเนี่ย โอเคครับผมมาที่อุปกรณ์สีส้มอีกแปดสิบเศษโอ้โหลำลองครับผมขอโจมตีโจมตีโอ้โห เอช พี อัตราลด damage นะผม เอาวะเซตสูตรขอ เอช พี แล้วก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์ครับผมผมขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดจงมาดลสถิตใน ไอ ดี LUNGYUT เซิร์ฟสองหนึ่งศูนย์ ไอ ดี หลักนี้ด้วยเถิดแล้วขอให้ได้ option เอช พี แล้วก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผม ปั๊บโอ้โห ลุ้นมาตั้งนานครับผมใช้ไม่ได้ครับผมขยะฮะ ปั๊บไปแบบรวดเร็วเซตมาเฟียนี่ขอจำแจมแจมโอ้โหโอเคยังมีโจมตีมาอยู่นะฮะ ไอ้สุดท้ายแล้วฟับ กดผิดอันอีกเฉย นี่แน่เซตนักโทษขอ option ดีๆหน่อยโอ้โหไม่ดีเลยครับผมมีแต่เกลือทั้งนั้นเลยครับผมโอ้โห เอาละครับผมทีนี้นะฮะเราตัดมาที่เซิร์ฟสิบสองของเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมก็ LUNGYUT เนี่ยได้รับช่วงต่อมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับผมก็ได้ ปั้นมาระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผมว่า LUNGYUT เนี่ยได้ไปปั้นอะไรบ้างนะครับผม เอาละครับผมก็เข้ามาที่หน้าเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาอยู่ในตัวเซิร์ฟสิบสองเรียบร้อยนะฮะก็ ตอนนี้นะครับผมเออคือตอนตอนแรกๆที่ผมเอามานะครับผมตัวตัวละครตัวนี้นะครับผมมีพลังรบอยู่ที่แปดล้านกว่านะฮะแปดล้านนิดๆนะครับผมแล้ว LUNGYUT ก็ได้มาปั้นต่อนะฮะตอนนี้ระดับพลังเนี่ยมันอยู่ที่สิบล้านนะครับผมก็ขึ้นมาติด top สิบเรียบร้อยแล้วนะครับผมเออ นี่ครับผมก็อยู่เซิร์ฟมหาเทพนะครับผมคุณกายหงิดเลยนะครับผมแล้วก็ เราไปดูที่ลานประลองนะฮะลานประลองนะครับผมลานประลองเนี่ยเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ฮะ อยู่อันดับที่ห้านะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูผลต่อสู้นะฮะผลต่อสู้ก็ไม่มีอะไรเลยครับส่วนมากเนี่ยผมจะไปตีเขาแพ้บ้างชนะบ้างนะครับผมดูคนนี้เนี่ยผมมามาตี LUNGYUT นะครับผมเนี่ยมาตี LUNGYUT LUNGYUT ก็ลองไปตีเขาดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเกมตั้งรับของเรานะครับผมว่าชนะได้อย่างไรนะฮะก็ คือทีมของ LUNGYUT นะครับผมได้ถอด ทัตสึมากิออกนะครับผมซึ่งทัตสึมากิเจ้าของเดิมเขาปั้นไว้โหดจัดๆเลยนะครับผมแต่ผมมองว่า meta นี้คือมันไม่เหมาะสมแล้วครับผมที่เราจะมาใช้ทัตสึมากิเนื่องจากเราได้เจ้าโกเคสึมาในทีมนะครับผมแต่ก็ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับผมสำหรับโกเคสึก็อยู่ในช่วงการแต่งตัวปั้นเนื้อปั้นตัวอยู่นะครับผมโอเคมาดูคิงเอจินของเขาบ้างครับผมโป้งป้างโอ้โหล้านเก้านะฮะก็ทีมฝั่ง LUNGYUT นะครับผม ยังไม่ได้ออก skill เลยนี่แน่กาโลตีไปครับหนึ่งทีครับผม นี่ดาร์กชายฝั่งนู้นนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูนะผมต่อไปอ่ะตัวที่จะจะได้ใช้ก็คือตัวที่จะได้ออก skill นะครับผมก็จะเป็นตัวเจ้าโกเคสึโอ้โหได้ตีธรรมดาครับผมลืมดูลูกไฟนะฮะมา นี่ครับผมก็เกมมันจะเป็นเกมยื้อๆหน่อยนะเลย turn สอง turn สามไปประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ก็ทีม LUNGYUT ก็ค่อนข้างเหนือกว่าเขานะครับผมก็ รู้สึกว่าตัวแฟตเนี่ยเจ้าของเดิมเขาปั้นไว้สุดอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็ไม่สุดเท่าไหร่ผมเนี่ยจะมาทำห้าดาวนะครับผมกาโร่ก็เหมือนกันกาโร่เขาทำไว้สี่ดาวนะครับผมมาอยู่ในมือ LUNGYUT เนี่ย LUNGYUT ทำไปห้าดาวเรียบร้อยแล้วนะครับนี่แน่ตีเข้าให้ครับผมอ่ะ นี่แน่ฟาดหน้าไปหนึ่งดอกครับนี่แน่ครับผมไล่ตีโดยแฟดประกายแสงครับมาดูโกเคสึของเขาบ้างครับผมปึงปังโอ้โหครับสองล้านสามนะครับผมโกเคสึ LUNGYUT ก็ยังไม่ได้ออกอะไรเลยครับผมยังไม่ได้ออก skill อะครับ มาครับผมโกเคสึครับผมก็ damage ก็จะไม่รุนแรงนะเพราะว่าเหลืออยู่สามตัวนะครับผมอีแน่นี่แน่ครับผมแปดแสนแปดนะครับผมยังไม่ได้ปั้นอะไรมากนะครับผมนี่เออโอ้โหครับผม ยังไงครับผมหมัดฮุกอาสุระยัดหน้าเข้าไปครับผมติดไม่ย่อท้อนะฮะมา นี่เนี่ยยิงธรรมดาตายครับผมไปคุยกับรากมะม่วงเลยครับผมมาแฟดประกายแสงโจมตีขึ้นแสงโบ๊ะบะโอ้โหครับผมซัดหน้าแหกไปเลยทีเดียวนะฮะนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยก็ฟาดหน้าเขาให้เรียบร้อยครับผมชนะไปนะฮะเป็นเกมตั้งรับนะครับผมก็ตอนนั้นพลังอยู่เก้าล้านเจ็ดนะยังไม่ได้ปั้นอะไรเลยนะฮะจับโกเคสึมายืนนะครับผมมายืนหล่อๆนะฮะก็มีคนมารองทีมตี damage อ่ะคุณอาวันก็มาตีครับผมมาทักทายนะฮะก็เรียบร้อยนะเดี๋ยวผมไปให้ดูตัวละครนิดนึงนะคลิปนี้จะมาแค่รีวิวให้ดูเฉยๆนะครับผมเนี่ย
ああ、期待してるぞ。
กาโร่นะครับผมเจ้าของเดิมปั้นไว้สี่ดาวนะครับผมสี่ดาวนะ
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
ก็การ์ด buff เขาไม่ได้บวกอะไรเลยนะครับผม LUNGYUT ก็มาใส่การ์ด buff แล้วก็มาเพิ่มดาวเข้าไป คือเอามาเนี่ยคือมาเปิดการ์ดดาวอีกยับยับเลยนะครับผมส่วนอุปกรณ์ก็ใส่ไปเอซัตทุยเซตอัศวินนะฮะเป็นเซตอัศวินแล้วก็ อุปกรณ์เขาเนี่ยเจ้าของเดิมเขามันยังไม่สุดนะผมต้องมา ฟาร์มหาเปิดหาเติมหาอีกเยอะแยะเลยนะครับผมสำหรับเซตอุปกรณ์นะเป็นกาโร่กรอบแดงสามดาวม่วงนะครับผมก็การ buff ตาไอเทมไอเทมเฉพาะตาเฉพาะก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับผมตัวที่สองนะครับผมเป็น
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
ทัตสึมากินะครับผมแม่สาวน้อยทัตสึมากินะครับผมทัตสึมากินะครับผมอนาคตก็จะต้องได้เอ่อรีแน่นอนนะแต่รอให้มันเหมาะสมนะตัวละครที่เข้ามาคือมัน มันต้องเก่งกว่าแล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายของทั้งหมดเนี่ยไปยัดให้ตัวใหม่ได้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะผมสำหรับทัตสึมากิก็ไอเทมเฉพาะสามดาวตาเฉพาะสี่ดาวนะตัวนี้ถอดออกจากทีม พี วี พี เรียบร้อยนะครับผมผมเอาไปเป็นตีบอสนะครับผมสร้าง buff กระดูกเหลืองให้บีทคิงตีนะครับผมเซตอุปกรณ์ก็ใส่เซตสวินธรรมดาธรรมดาเลยครับการ์ด buff ก็ธรรมดาธรรมดาเลยครับผมเนื่องจากผมย้ายการ์ด buff อ่าระดับ S เนี่ยมาใส่ให้แฟลชประกายแสงแล้วนะครับผมตัวที่สามนะฮะคือแฟลชประกายแสงนะเจ้าของเดิมก็ไม่ได้ปั้นการ์ด
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到して今のお前と一緒にする。
buff อะไรผมมาเติมซื้อการ์ด buff ตัวนี้นะฮะแล้วก็ยัดเข้าไปยัดดาวเข้าไปครับผมก็ พลังบวกขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะครับผมเออแล้วก็อุปกรณ์ก็ใส่เป็นโจมตีความเร็วหมดเลยนะเจ้าของเดิมก็ไม่มีดาวอะไรนะฮะผมมายัดดาวเข้าไปอีกครับผมอ่าสำหรับแฟลชประกายแสงนะครับผมส่วนเจ้าซอมบี้แมนก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมกรอบทองห้าจุดนะครับผมอ่าการ์ด buff ก็ธรรมดานะครับผมอย่างที่บอกฮะเจ้าของเดิมเขาไม่มีการ์ด buff สีส้มเลยนะครับผมอ่าตัวต่อไปนะเป็นตัวตีบอสที่ LUNGYUT ภาคภูมิใจมากเลยนะครับผม <laughs> เป็นอ่าหน้ากากหวานนะครับผมคือเด็ดจัดเลยตบทีละหกล้านเลยนะครับผมโคตรโหดกระโดดทรีบเลยทีเดียวนะฮะก็ไอเทมเฉพาะสี่ดาวนะฮะ ตาเฉพาะสี่ดาวนะครับผมอ่าประมาณนี้ครับผมแล้วก็มีเจ้า
竜王はいかなる相手でも決して手は抜かぬ。
บีทคิงซึ่งเป็นลูกรักเลยไอ ดี นี้ผมผมให้บีทคิงเป็นลูกรักนะเพราะว่ามันคือมันตีบอสโหดมากเลยนะครับผมสำหรับเจ้าบีทคิงนะครับไล่ตีดอกละล้านนะครับคือแบบ โหดจัดเลยนะครับผมสำหรับบีทคิงนะฮะก็ผมปั้นไว้สองดาวม่วงนะครับผมแล้วก็ไอเทมเฉพาะสี่ดาวตาเฉพาะสี่ดาวนะครับผมส่วนด้วงเนี่ยด้วงเขาไม่มีอาวุธไอเทมเฉพาะสามดาวมันก็เลยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่นะครับผมเจ้าของเดิมปั้นไว้นะครับผมอุปกรณ์ก็เซ็ตสูตรครับผมการ์ด buff ก็ประมาณนี้เลยผมมาอัดดาวอีกเช่นเคยนะครับผมตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นโกเคสึนะโกเคสึผมก็มาอัดดาวอีกเหมือนกันนะครับผมเพิ่งปั้นเองปั้นสดสดร้อนๆที่ผ่านมาเลยนะผมช่วงโกเคสึเข้ามานะผมเรียกได้ว่าหลังจากผมรับเข้ามาเนี่ยผมก็ มีโกเคสึซึ่งจะบอกได้ว่าเป็น เป็นลูกของผมที่ผมปั้นขึ้นมากับมือเลยก็ว่าได้นะครับผมก็อยู่ในทุทุยอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายนะฮะก็เลยต้องรอชมกันต่อไปนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ให้กำลังใจ LUNGYUT ในการเล่นเซิร์ฟสิบสองด้วยนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปติดตามชมกันได้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟสิบสองนะครับผมก็ เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับการรีวิว ไอ ดี เซิร์ฟสิบสองที่เพิ่ง เอาเข้ามาในชีวิตของ LUNGYUT Channel นะครับผม <laughs> โอเคครับผม เอ้ยเดี๋ยวก่อน มันมีเอ่ออะไรนะเขามี คือคุณกายเนี่ยเขาเขามีแผนที่จะล้มโบรอสนะฮะแต่เราก็ต้องไปรวมกับกิลอีกกิลหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นกิลแมทนะครับผมอย่างที่รู้ๆกันกิลแมทเป็นของเจ้าก๊อตนะฮะเดี๋ยวผมไปดูในกิลฮะเนี่ยคือเราได้ย้ายมาประมาณเจ็ดคนนะมีโปเต้มี มี อาร์ พี จี เอ็น เอ็น นะครับผมมีคุณกายแล้วก็มีแล็กคูนมีใครอีกประมาณ เจ็ดแปด คนนะผมจำไม่ค่อยได้นะครับผมนี่ครับผม ก็มีแผนที่จะล้มโบรอสกันนะครับผมก็รวมพลังกันเข้ามานะฮะนี่ นี่ครับผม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  นี่ครับผมนี่ครับผมร่วมเข้ากิวมานี่ครับผมก็กายหงิดเข้ากิวและคูณเข้ากิวนะอ่าโอเคเราเข้ามาอยู่กิวนี้เพื่อที่จะมาล้มโบลอสกันนะครับผมอ่าวันที่นัดตีล้มโบลอสกันก็คือวันที่สิบนะฮะก็ นี่ก็ผมนี่ก็ไม่ไม่ damage <laughs> ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองล้านนะครับผมคือคือแบบสุดๆเลยคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองล้านนะครับผมคุณอาวันนี่ยังโหดฮะสองร้อยห้าสิบสามล้านนะเออเทพเจ้ากายหงิดของเรายังไม่ได้มาตีนะอันนี้คือการ test damage กันเฉยๆนะครับผมก็รอติดตามคลิปกันได้เลยนะครับผมก็คงจะ ปล่อยให้ทางของอ่า กายหงิดเขาลงไปก่อนแล้วกันนะผมคือไม่ไม่ขออันนี้แล้วกันนะไม่ขอ spoil อะไรมากมายนะฮะก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ยังไง LUNGYUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย